พามาทำเมนูน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ สามารถนำไปสร้างงานสร้างอาชีพต่อยอดกันได้เลยนะครับ น้ำยำลูกชิ้นครับ จริงๆแล้วไม่ได้ยำแค่ลูกชิ้นนะครับ ยำได้ทุกยำเลยครับ ลองทำตามกันดูเลยครับ เริ่มจากนำเครื่องปั่นมาก่อนเลยนะครับ นำรากผักชีมาครับ เราก็ตัดให้สั้นๆลงหน่อยนะครับ เครื่องปั่นของเราจะได้ไม่ใช้งานหนัก เดี๋ยวจะน็อกเอานะครับ
เชฟจอมหอมครัวสอนทำอาหารไทย ไม่ต้องพึ่งรวมรวม
แล้วก็ตามต่อด้วยพริกจินดาแดงครับ
รสชาติกลมกล่อมหอม
แล้วก็กระเทียมครับ
กับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน
น้ำตาลมะพร้าวครับ
จะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอม
ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นเชฟได้บอกไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองเลยครับ
ปรุงค่ะสมันด้วยใจใส่ ความรักในอาหารคือหัวใจของเชฟ
แล้วก็กระเทียมดองที่เป็นหัวๆนะครับนำมาหั่นเล็กๆก่อนนะครับ จะได้ปั่นง่ายครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหารไทย
แล้วก็ น้ำต้มสุกครับ
ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน
ต่อไปก็ซอสพริกครับ
เชฟจอมหอมครัว
อาจจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ปั่นทีเดียวก็จบเลยนะฮะ
ไม่ต้องพึ่งรวม
แล้วก็น้ำมะนาวครับ
พอใจ รสชาติกลมกล่อม
ครบแล้วครับ ปิดฝาแล้วก็เริ่มปั่นได้เลยครับ เราจะปั่นให้แหลกให้หมดเลยนะครับ
ไม่ว่าจะแกงเขียว
เปิดฝามาก็ลองชิมรสชาติดูก่อนนะครับ ว่าชอบเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานอะไรก็เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ เติมด้วยกระเทียมซอยลงไปครับ
ลองสักครั้ง
แล้วก็มะนาวหั่นแว่นนะครับ เพิ่มความสวยงามความจี๊ดจ๊าดขึ้นอีกครับ
เชฟจอมหอมครัว
ตบท้ายด้วยผักชีซอยครับ โอ้โห น่ากินมาก คราวนี้เชฟจะลองยำให้ดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ก็นำลูกชิ้นนำเนื้อสัตว์อะไรต่างๆที่ลวกแล้วนะครับ ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็นำ น้ำจิ้มของเราเนี่ย น้ำยำของเรานะครับ ลงไปราดได้เลยนะครับ เชฟจะราดเอาสักสามทัพพี แล้วก็ใส่ผักซอยลงไปเล็กน้อยนะครับ คลุกๆๆได้เลยครับ นี่แหละครับ เราก็จะได้ยำลูกชิ้นรสเด็ดรสแซ่บขึ้นมาแล้วนะครับ ภายในแป๊บเดียวเองครับ เมนูนี้นะครับ สามารถนำไปปรับแต่งนะครับ แล้วก็ทำกินหรือทำขายได้เลยนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพได้แน่นอนเลยครับ น้ำจิ้มเองทำไว้ก็สามารถเก็บไว้ได้หลายวันอยู่นะ ในตู้เย็นน่ะ